ผัดกะเพรากบเหรอ ผัดกะเพราหมู
สันคอหมู คันอยากเอามาตักเอา
บ่นะ
ลุงให้มันแต่ 50 บาท
จริงจ้ะ
ก็จะเป็นตาแป้ง
จริงจ้ะ ป้า หนูชื่ออะไรคะ
น้องนกไปเลี้ยงน้องพี่น้อง
ชื่อดีใจค่ะ
น้องดีใจ โอ้ย น้องดีใจจังเลย
จากไผบ่ลูก
ดีใจจังเลย แก้มนะ อ๋อ
ใส่ชุดสีแดง
ฮอดปีแล้วนี่นะ
ยัง มันก็ 7-8 เดือน
อ่ะ โกยคือใหญ่เธอ ผมปานผมผู้ใหญ่ นี่คือผมหัวดำแต่ยังน้อยนะ อันนี้เด็กน้องที่น้องนกไปเลี้ยงพี่น้องอยู่กาฬสินธุ์ กับสวัสดีตอน 2 โมง บ่าย 2 โมงจ้า มีของขายยายนีผัดกะเพรา บอกว่าทำไมไม่ลองทำผัดกะเพรากบไปขายจังหวะ เอ้ย แซ่บ
ทอดหนังกบไปได้บ่แล้วลงขาย
ได้ขายเยอะ
ได้ขาย ผัวเขากินนั่นแหละ
โอ้ย หนังกบก็ได้ขาย ถึงท่านมาทางนี้ทำอะไรอยู่นี่ โกกิ ยังมีการเบิ่งสูตรอีก
กำลังเบิ่งสูตร อยากกินไหม ครั้งแรกที่สิเฮ็ดนี่
ก็ชุบแป้งทอดเลย บ่ แล้วมันต้องเครื่องปรุงเหรอ
สิปรุงก่อน
ปรุงอะไร แม่นางมีการเบิ่งยูทูบเกิดขึ้นก็สวัสดีตอน
เขาเห็น เขาเข้าไปเบิ่ง
บ่ายก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หนาวๆ อาติก็มาเล่นน้ำจ้า
ลายแนวขายอะไรอีกแล้ว
จักอย่างมื้อนี้ อุดหนุนนะจ้า ผู้ใดอยากอุดหนุนจ้า กับข้าวยายนีนะคะ กับข้าวยายนีมีอะไร ผู้เราเตรียมสิไปขายล่ะ ข้าวผัด ผัดพะโล้ มื้อหน้าเบอร์เพิ่นลงไปค่ำ ลงไปค่ำกันอัน ได้ขายอยู่ โอ้โห ตัวนี้แห้งเต็มกระตา กับข้าวตั้งหลาย สองสามอย่าง สี่อย่าง มันล้มพี่น้องเพิ่นแล้วครับ มันล้มแฮง เอ้า เตาอะไร เตาไหม้ครับบ่
นี่เตาซื้อที่นั่น
ล้มมาเรื่อยมื้อนี้ โอ้ย ว่าสิไปอันปลูกบักพริกก็สิบ่ได้ปลูกอีกแล้ว มื้ออื่นอีกสักก่อนแหละ
เห็นอยู่บ่ล่ะ เบิ่งเบิ่งใหม่
โอ้ย เอาเบิ่งเบิ่ง ขยำขยำหมักไว้ 5 นาที
แต่ว่าเฮาใส่น้ำปลาช้อนเดียวเอง ขยันเค็มมากมาก
ฮะ ทอดนะ เออ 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 หมักไว้ 5 นาทีนะพี่น้อง นางลองทำกินครั้งแรกจ้ะ
คือทำหมูกรอบนั่นแหละ แต่ยังกิน แต่ยังแซ่บ
โคตรว่าลมมาเลยได้อพี่น้องเอ้ย มีหม่องอยู่หม่องเซา กุ๊ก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  ไก่น้อยข้อยก็ได้หนาวจักเหลือจักโตอันนี้นะ 2 4 6 8 10 เหลือ 12 หนึ่ง เสียไปละสามโตแล้ว อู้ หนาวแล้วเนาะนี่แหละนี่ 2 4 6 8 12 หิวบ่ลูก อ่ะ จวด ทอดน่องไก่ ทอดน่องไก่ เอาไปตักเกลือท้องเหรอ ขึ้นขอทอดกบเกือบไฟไหม้ครัว เวลาเอาน้ำมันออกวัด บึ้ม
สัมผัสบุญไฟแดง เพราะว่า
บึ้ม
เอาจากหน่องดี
เอาน่องบ่นี่นะ
เออ บ่แม่น ปีกบน ปีกบน
ปีกหรือน่อง เฮ้ย
ปีก
ปีกน่อง
นั่นแหละ เฮาก็ยังว่าตอนแรกเฮาคิดว่าขึ้นเนาะ
อ่ะ แล้วไม่ได้ทอดหมดเหรอ หนาว
หมดนี่แหละ กิน กินให้มันติดใจ
มันหนาวหนาวเราก็หาอะไรกินกันนะจ๊ะ
มันนานๆ เนี่ยจะพากันเฮ็ดหยัง
ตะมกค่ะ ไปนอนอยู่ในห้องนั่น
เออ
เราอยากจะไปทำอะไร
ขุดนานพัก
ขุดนานพักตอนแรก
ก็ตอนแลงก่อน เดี๋ยวอาร์ตี้จะมาออกกำลังกายช่วย
จ้า นะคะ พอได้
นะ
กินน้ำ
กินน่องไก่ ปีกไก่
เอาไปเบิ่งมะละ ในมะละมันบ่คือบ่มีว่ะ
มันบ่ปลูก เขาบ่ได้นิยมปลูกบ้านเฮานั่น
จ้า มันมีจ้า เขาบ่นิยม
เขาสิสั่งหยัง
ไปไทย
คันว่าไปฝั่งไทยเนี่ยเนาะ เขาเจ้าอันนั้น อาจจะมีนะจ๊ะ น่องไก่เธอจะกินกับตำแตง ทำแจ่วมัน แจ่วหวานบ่ แต่เฮ็ดแจ่ว
สั่งอันนี้ แม่นบ่
สั่งจะสั่งเครื่องมันสั่งบ่ได้ เพิ่นบ่มีผู้ฝากเดี๋ยวนี้นั่น
เอาแต่ก่อนสั่งนำไผ
สั่งนำหมู่กับมันแขนหักไปแล้ว
อ๋อ ที่ตก
ที่ตกบันไดนั่น
แล้วยังบ่เซาบ่ ใส่เผือก
แสนหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ไส ยังอยู่กรุงเทพฯ อยู่ เฮ็ดงานบ่ได้บ่เลย
มันเป็นขายของออนไลน์
อ๋อ
ป๊าด หมด 100,000
แก่ซอยแล้วเนาะ
ถ้าอยู่ คันถ้าแก่ซอยเงินเอ้เองนะ
เอง
เงินเอ้เองแหละ
มาจ้าพี่น้อง
อยากกินน้องเหรอเฮ้ย มันเป็นปู
ซ้ำอีฉันก็ว่าน้องมัน ปีกเหงามันนั่นบ่
ปีกไก่พันธุ์มันก็สิแบบนี้แหละ
ใหญ่เนาะ ที่เคยเลี้ยงมัน
ปีกติเฮ้ย มันก็คือน้อง
อยากคือน้อง
ไม่ได้คนตัวนี้นะ
กันน้องเขาก็ได้กันน้อง แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเป็นปีก
อันที่ต้นปีกมันน่ะแซ่บ
เหงาปีกมันนั่น
ปีกมันนั่น
ลุมอันตัวปีกแหลมๆลงมานี่
เออ นั่นน่ะ
ปีกกลางอันนั้นนะ
ปีกกลาง
เจนางบอกว่าปีกบน เจนาง
อันนี้นะปีกบน อันนี้นะ เหงาปีกมันเลยนี่นะ
เนาะ ระวังปีกกลางมันน่ะนะ
มันปีกกลางนะแซ่บ
เอาตัวแบบตัว
เจ้าคือบอกว่าเอาปีกกลาง
เฮา เอาไปเลย เอาเลย
คือกัน
ข้าวพริกมัน หันมาทางนี้ ยายนี่ก็ข้าวผัดต่อ ข้าวกับข้าวเพิ่นน่ะหลายได้มื้อนี้นะ ของขายเพิ่นหลาย
ยังบ่ทันได้ลงได้เลย 2 โมงเลย 2 โมงสิ 3 โมงเลย
เพราะว่ายายนี่ขาย
แต่ว่าเราเบิดก่อนหมู่แล้วเราลงนะ เราลง
เป็นบางเบอร์
พี่ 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 อยู่พี่ มีหยังไว้อยู่
ว่าจะเหลือแต่พะโล้น้ำโต
พะโล้ อันนี้
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรากับพะโล้
จ้า แล้วก็ต้มจืด
อันนี้
แกงจืดใช่ไหม
แกงจืดแม่นบ่ เออ แกงจืด
นั่นแหละ
จะซื้อได้แล้วจ้า
เฮ้ย จอบมาแล้ว มันย่านหยังนะ
มันได้ขายส่ง
ย่านหยังลูก ย่านหมาเห่า เมื่อคืนนี่มาเคาะประตูเจ้านี่จนลุก เออ ลุกอันน่ะ
เอามา เอามาที่วางเลย
จักมันไปหม่นอีหยัง ขี้ดินบ่
สีบาง
กินกะ กินกะมันกินยาก อยากกินแต่ข้าวผัดข้าวใหม่พี่น้อง ข้าวใหม่เฮ็ดข้าวผัด
หอมกรุ่นเลย
หอม
ข้าวนั้น ข้าวเจ้าให้เดียวได้สามสอบ นี่นะจักสอบไหนจ๊ะนี่ สอบหนึ่งบ่
สอบที่สองอะดิ
เออ ขายแล้วนะ ปีหน้าว่าสิบ่อยากใส่ สิบ่ได้ใส่อีกบ่ใส่ พอได้เยอะไปอยู่ได้ เอาไปซื้อ เอาไปซื้อผัดแพง
ไปซื้อผัดจังได๋
ใส่อยู่
3 โล 100 ในเดียวมาหุงได้เลย
ใส่อยู่ให้ลุงคอกหมูครับ ตั้งแต่
เออ ถ้ามันให้ของหมูก็ค่ะ
ได้อยู่ต้องหาสอบให้เดียวนะ
มันอัน
มันงาม
หาใส่หม่องมันงาม หักล่ม คือว่าอยากได้ซะ มันคือบ่มีแบบพันธุ์เตี้ยนะ คือเนี่ย เขาคือบ่เฮ็ดแบบข้าวเจ้าพันธุ์เตี้ยมาเนี่ยเนาะ จักว่ามีอยู่จักแนวข้าวเจ้าพันธุ์เตี้ยนะ มันจังบ่ล่มมันเด้ มันนี่มันลำอ่อนลำน้อยเลย แต่คันงามแฮงงามแฮงล่ม ข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่ว พอกินยัง
หอมสด เอาเหลืองอีกจักหน่อยได้เลย ที่ร้านอาหารนะเขาเฮ็ดแซ่บแซ่บ เฮาหามัก ที่กรุงเทพฯ เฮามักไก่ทอดน้ำปลา ปีกไก่ทอดน้ำปลา เขาทอดกรอบกรอบ
น้ำปลา
น่ากินบ่พี่น้อง น่ากินบ่ครับ น่ากินบ่
นี่มันกะเพราก็ไม่ได้
ใส่แป้งทอดกรอบน้อยเดียวหนึ่งพี่น้อง เฮาใส่บ่ได้หลาย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง แม่ดำมันก็ไปผักที่ไทย มาก็เห็นอยู่ เห็น เห็นไม่เห็น อุ้ย มันกรอบเลยเธอ มันดำเลยนะ คอยโต่งนั่นนี่แล้ว แล้วก็วืบใส่ตะ โอ้ มันจะไหม้นิดหน่อยแล้วนะ โอ้โห กำลังไหม้ อุ้ย
สุกเบิดเลยเนาะ อย่ามันแตก เอาออก แตกไฟอยู่ อ๋อ ว่าสิเจียวกระเทียม ว่าสิเจียวกระเทียม
เด้ จะก็เอามาใส่แล้วก็สุกเลยล่ะ เอามาใส่แล้วก็สุกเลยล่ะ
ใช้จานใหญ่เนาะ
อันนี้นะ น่อง
ปีกบนเฮ้ย น่องสิใหญ่กว่านี้อยู่
นี่นะเอ้ย จะเพิ่มจะไปนี่ฮะ
ปีก
ปีก
เออ ปีกอันต้นในเหง้ามันน่ะเด้ นี่เหง้ามัน อันนี้ตัวสิต่อกับไอ้ปีกกลาง ชิมก่อน
เนาะ
ข้าวผัดยายนีจ้ะ
คันได้เฮ็ดแล้วก็จักมันยังของพะยะ
สิ อันนี้กินกับตำแตงพี่น้องเอ้ย ข้าวเพลนะจ้านี่ เมื่อกี้นี่ข้าวเช้า บ่าย 2 สิบ่าย 3 แล้ว ข้าวเพลนะ โอ้ย สิมีไผมากินนะ ขนาดอยู่เฮือนบ่ได้ไปไสก็ยังกินข้าวนะ ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยอยาก ยิ่งอากาศเย็นๆ นั่นนี่แห้ง เฮ้ย
เอ้า กระปุก เป็นนัว
เออ เออ
เอามา
ยวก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  อันฮ้อนกันจนเจ็บคอแล้วพี่น้อง จนยอมไหม ไปเลยรอบหนึ่ง งีบไปอีกก็งีบหนึ่ง มา มา มากินข้าวบ่ายนำกันพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่ายนะจ๊ะ ไม่ใช่ข้าวงาย ทอดปีกไก่ ปีกบนไก่ กินกับตำแตง ฝีมือลีโอ นะจ๊ะ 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 โอ้ พี่น้องเอ้ย อาหารจานโปรด ไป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  ยกไป อาติสั่งจ้า แต่คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันจ้าพี่น้อง มาจ้า ตามทางช่องอาติต่อค่ะ